การตัดสินควายยักษ์ ในวันนี้นะครับรุ่นใหญ่สุดนะครับ ตัวไหนจะเป็นตัวสูงใหญ่ ยาว หนา ลึก กระดูกแข้งขาใหญ่ สุดท้ายเขาอลังการ อยู่ในสนามแห่งนี้แล้วนะครับ สองตัวสองห้าสี่กับสามสามศูนย์ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับแต่วันนี้ ยังสู้ ห้าตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนี้ไม่ได้นะครับ นะก็ขอเสียงปรบมือให้ควายทั้งเจ็ดตัวด้วยนะครับพี่น้องครับ มาดูยักษ์ แต่ในหนึ่งในห้าตัว ที่เล็กกว่า ทั้งสี่ตัวในวันนี้ ก็ได้แก่หมายเลขสามสองเก้า ขอเสียงปรบมือให้สามสองเก้าหน่อยครับ มาวันนี้ เมื่อเทียบกับสามเจ็ดศูนย์ซึ่งยืนข้างๆกัน ความยาว ความใหญ่ของแข้งขาสู้ไม่ได้ นะครับวันนี้ความยาวก็ พอได้อยู่แต่ความอลังการความยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับสี่ตัวที่อยู่ในระดับเหนือโดยเฉพาะสามเจ็ดศูนย์แล้วเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้แต่ก็ยังดีกว่าสามสามศูนย์และสามสี่ห้าสี่ วันนี้คณะกรรมการลงมติให้ได้เป็น ที่ห้าครับ เชิญขึ้นข้างหน้าหน่อยครับเชิญขึ้นหน้าหน่อย สามสองเก้าขึ้นข้างหน้าหน่อย ลำดับถัดมา เมื่อเทียบกันระหว่าง สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์เทียบกับสามหนึ่งสี่เป็นควายเผือกตัวเดียว นะควายเผือกตัวเดียว ความลึกเนี่ย แข้งขาใกล้เคียงกัน ความลึกสามหนึ่งสี่มาเหนือกว่า ความยาว ใกล้เคียงกัน ความหนา สามหนึ่งสี่มาเหนือกว่า วงเขาใกล้เคียงกัน แต่ภาพรวมความอลังการแล้ว ระหว่างสามหนึ่งสี่กับสามเจ็ดศูนย์ กรรมการให้ สามหนึ่งสี่ได้เป็นลำดับที่สาม สามเจ็ดศูนย์ได้ลำดับที่สี่ครับ อ่าทีนี้จะเหลือไกรทองกับเพชรลำโขง ขอยืนกลางเวทีหน่อยครับ ความสูงอยู่สามหกสองนะครับ ความใหญ่ ความใหญ่ความยาว ความยาวใกล้เคียงกัน นะระหว่าง สามสองหนึ่งกับสามหกสอง นะ ความหนาโดยเฉพาะช่วงอก วันนี้สามสองหนึ่งกินครับ สามสองหนึ่งกิน กระดูกแข้งขา สูสี นะฮะ พอมาดูเรื่องความลึกของลำตัวความหนาความใหญ่ จะอยู่ที่สามสองหนึ่ง นะสามสองหนึ่งวงเขา ความอลังการการยกหน้าเอายกน้อยยกน้อยยกทั้งคู่น้อย พอยกหน้า ให้หน้ายกอกลอย สามสองหนึ่งมาเหนือกว่า ไม่ว่าหน้าจะยกวงเขาก็ใหญ่ หน้าอกกว้าง ได้หนาได้ลึก แชมป์ควายยักษ์ในวันนี้อยู่ที่สามสองหนึ่งครับ สามหกสองได้ที่สองครับ
มาแล้วครับแชมป์ไม่อยู่ที่พิษณุโลกนะครับเจ้าเพชรลำโขง